นะข่าวพวท นะรวมพลังหว่านข้าวแปลงมักน้อยนะโอ้โหเมื่อวานนี้ พี่น้องไปรวมพลังกันแม่น่าประทับใจ หว่านข้าวอาจารย์จะให้ห่างประมาณหนึ่งเซนบวกลบนะถึงจะพอดี ไปเตรียมแปลงแล้วก็ช่วยกันหว่านพอกล่าวว่าจะให้เขาขึ้นมาแล้วแตกกอไปได้เลยหรือจะแบ่งไปปลูกก็ได้ จะได้แบ่งไปปลูกในแปลงอื่นๆได้เราจะได้ทยอยทำแปลงอื่นๆไปเรื่อยๆทยอยไปปลูกเรื่อยๆได้ ก็เลยหว่านข้าวให้เยอะหน่อย นะ ถ้าไม่มีเวลาจะไปปลูกก็ให้เขางามขึ้นมาแล้วเกี่ยวได้เลยนะ นี่ก็บอกเทคนิคกัน เอาน้ำเข้ามาให้ชุ่มชื้นนะขุดแปลงชงแปลงให้ดีให้ได้รูปรอยดีๆเอาน้ำเข้ามาให้ชุ่มชื้นแล้วก็เขี่ยให้พอเหมาะนะเปิดน้ำออกไปในให้น้ำน้อยกว่าต่ำกว่า ด้านส่วนในของแปลงนะมีร่องรอบๆนี้แล้วก็หว่าน ข้าวดอยข้าวดอยฟ้านะข้าวดอยฟ้า นี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือน่าชื่นใจเมื่อวานเสร็จปุ๊บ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 มาอย่างรวดเร็วเลยนะโอ้ยแต่ไปไม่กี่คนนี่ไม่ไปไม่มาล็อกเนี่ยหืดขึ้นคอนะ แต่โดยพี่น้องไปช่วยกันก็เร็วเราทำนาเล็กด้วยนะ นะทำนาเล็กทำเล็กมันก็ทำได้ง่ายได้เร็วได้มีประสิทธิภาพดีนะ มันควบคุมน้ำอะไรได้ดีนะทำให้เกิดการเจริญได้ดี นะตามที่อาจารย์พูดถึงอานิสงส์ของความเล็กประโยชน์ความยิ่งใหญ่ของความเล็กได้อธิบายไปแล้วนะ นี่แหละได้ช่วยๆกันไปมันน่าชื่นใจนะ เราช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนักเรียนนะก็ โอ้เจริญได้ดีตอนนี้ข้าวที่หว่านไปแล้วกำลังงอกดีเลยนะ อันนี้ รวมพลังทำนาแปลงเลี้ยงง่ายก็ขุดแปลงนากันนะข้าวก็กำลังงอกดี แปลงเลี้ยงง่ายกำลังเจริญงอกงามดี นะข้าวกล้าก็เจริญงอกงามดีแสดงว่าศีลดีนะ ข้าวกล้าเจริญงอกงามดีนะแล้วก็ไปหว่าน นะช่วยกันทำช่วยกันหว่านแล้วก็ทำแปลงเพิ่มเมื่อวานนี้ นะที่แปลงเลี้ยงง่าย นี่แหละอาจารย์มั่นใจในความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องเราว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะ เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนี่แหละอปริหานิยธรรม นะพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกพร้อมเพรียงกันจะทำกิจเนี่ย นะประชุมกับพร้อมเพรียงกันทำกิจกับพร้อมเพรียงกันกับปุ๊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 บโอ้โหเสริมหนุนกันบารมีเสริมหนุนกันถ้าทำคนละทีคนละทีมันก็กระจายบารมีมันก็ช้ามาพร้อมเพรียงกันปุ๊บคนนี้เป็นอันนี้คนนี้เป็นอันนี้คนนี้เป็นอันนี้หรือเป็นอันเดียวกันก็เสริมกันลืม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 เร็วที่สุดเลยเจริญเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม เนี่ยอปริหานิยธรรมยอดเยี่ยมนะ เห็นแล้วก็ชื่นใจ แบบนี้ปัญหาต่างๆเราไม่กลัวไม่หวั่นไหวหรอกตะลุยตะลุยตะลุยเข้าไปเลยนะ ลุยเข้าไปเลยนะ เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างนี้ นะมีแต่เจริญ น่าชื่นใจนะ ทำได้มากทีเดียวเมื่อวานนี้ได้เยอะเลยแหละนะ ได้เยอะได้มากนะอ้าวเราก็ไปร่วมไปรวมพลังกันอีกนะไปร่วมกันทำแต่ละวันแต่ละวัน จะได้เกิดความเจริญขึ้น นะ อาจารย์ก็ไปทำแนวกันน้ำด้วย นะ อันนี้ปลูกข้าวในหลุมพอเพียงนะข้าวแตกยอดได้ดีมันกำลังทดลอง นะที่แปลงจิตตะ ข้างบ้านอาจารย์นะ บ่าวสุขแสงพุทธก็กำลังทดลองโอ้แตกดีจะตัดปุ๊บแตกปั๊บข้าวเนี่ยงอกได้เร็ว นะ อันนี้สระหนุนชีพสวนป่านาบุญเก้าน้ำท่วมหลังฝนตกติดต่อกันหลายวันนะอ๋อนี่ น้ำท่วม สระหนุนชีพนะอันนี้เป็นการทดลองของเรานะ ว่ามันจะชาร์จน้ำได้แค่ไหนแสดงว่าชาร์จน้ำเต็มแล้วนะ อ่าเอาท่วมได้ท่วมไปไม่มีปัญหาหรอกนะ อ่าเดี๋ยวก็ลงไม่ลงเราก็ปลูกจุดอื่นมีจุดปลูกอยู่หรือไม่ก็ทำให้มันสูงขึ้นไปอีก โอ้น้ำมันไม่ท่วมมานานแล้วนะมันท่วมไม่ถึงแสดงว่าการเติมน้ำดีมากนะ เติมลงไปหลายวันดี น้ำเติมลงไปได้ดีจะได้น้ำไว้ใช้เยอะเลยแหละนะ นะ อ้าวครอบครัว อันนี้กสิกรรมที่บ้านนะ ครอบครัวป้าเนียนพิกิตนุ้ยในสาย ธรรมสงขลา ดีช่วยกันทำช่วยกันทำอ่า ช่วยกันทำกสิกรรมไร้สารพิษ เอาให้เจริญรุ่งเรืองไปเลยนะดี นะ อันนี้แหละกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุข โอ้โหมีเห็ดมีพืชดีโอ้มีพืชหลากหลายเชียว ดีมากเลยนะอ้าวดีเอาเลยทำเข้าไปนะแบบนี้เราก็ อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นนะ เราก็จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะพันธุ์ดีดินดีน้ำดีแสงดีศีลดีมิตรดีนะกสิกรรมไร้สารพิษนี่ทำแบบนี้ไปรับรองเลยนะ นะเจริญรุ่งเรืองนะชีวิตนะ ติดดินออร์แกนิกฟาร์มผักไร้สารพิษ โอ้ผลผลิตสู่ร้านขายผักบ้านจิตอาสาอ่าดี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  ทำเลยอย่างนี้แหละดีดี อ่าอาจารย์อยากให้เกิดอย่างนี้ขึ้นนี่แหละนะ ทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะเราช่วยกันทำจากเล็กไปใหญ่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ใครมีบุญกุศลร่วมกันก็ทำ นะ อ้าวนี่บ้านจิตอาสาเราอีทวัญญานั่นละครอบครัวสุรินทร์โอ้ต้นกล้าอวบงามเชียว นะดีดี ต้นกล้าอวบเชียวงามเชียว อ่าหน้ากับลูกหลานเอาดีช่วยกันทำเลย ช่วยกันทำเลยดีมากนะ ช่วยกันสร้างช่วยกันทำนี่แหละทางรอดของเราอ่า ลูกหลานนี่ก็เป็นนักเรียนวิชารามสมทบนะเนี่ย เรียนโรงเรียนข้างนอกไปด้วยแล้วก็เรียนวิชารามไปด้วยนะสมทบกัน นะอ้าวดี ทำกันไปเลย นะมันจะเกิดความเจริญขึ้นไป นี่ อ่าดีน่าจะได้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข อันนี้กสิกรรมบ้านจิตอาสาคุณพัชรินทร์สุรินทร์นะผู้เข้าค่ายนะ ดอก คาคาโมไมล์ฟ้าทลายโจรวอเตอร์เครสเนาะผักต่างๆนั่นเอง ใบเตยอัญชันโอ้มีดอกหลายดอกอ้าวเอาเลยทำให้ดี แนะนำสินค้าใหม่อ๋อนี่ฐานการค้าบุญนิยมตลาดวิถีธรรมแนะนำสินค้าใหม่กระเทียมเจียวนะอ้าวตกลงนะมีกระเทียมเจียวนะน้ำมะขามปรุงรสนะก็ดีนะมีน้ำมะขามปรุงรสด้วยมีกระเทียมเจียวด้วย แล้วก็น้ำพริกพวทอพริกโลกนะ ดีช่วยกันทำ อันนี้อาสมใจพัทลุงจิตอาสาสัมมาอาชีพเอาเลยมีผลไม้อะไรขายเลยนะของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจเอาเลยขายผลไม้อะไรก็ขายเลยนะ ให้เป็นประโยชน์นะ อันนี้ทุเรียนบ้านทุเรียนกวนนะห่อใบกาบหมากนำไปย่างไฟอ่อนให้แห้งนะกันขึ้นราทำให้มีกลิ่นกลิ่นหอมภูมิปัญญาชาวบ้านอ้าวเอาเลยสัมมาอาชีพ ทำไปค้าขายไป นะอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็ทำ นะอันนี้อปริหารธรรมการศึกษาเมื่อวานนะทั้ง ครูผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียนนะ อปริหารธรรมกันเรื่องทิศทางการศึกษาของเราเอาให้แม่นประเด็นเอาให้แม่นๆเลยนะไม่ต้องผิดไม่ต้องเพี้ยนเลยนะตรงๆแม่นๆเลยจะเป็นประโยชน์เร็วที่สุดศีลเด่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฌานวิชา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือน้ำหนักคะแนนนะน้ำหนักคะแนน ที่เราจะให้นะเป็นการประพฤติปฏิบัติที่ เรารู้ว่าอะไรมีน้ำหนักมากที่สุด นะอันนี้เรียนวิชาสุขภาพองค์รวมนะของนักเรียนวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารกับ นักเรียนวิชารามนักศึกษานักศึกษา วิทยาลัยชุมชนแล้วก็นักศึกษาวิชาราม อันนี้นักเรียนวิชารามเรียนรู้ฐานงานกสิกรรมนะแปลงมักน้อยแปลง แปลงเลี้ยงง่ายนะแปลงมักน้อยก็เอาดีนี่ลูกหลานเราก็ไปเรียนอย่างนี้แหละ เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงกสิกรรมนี่เอาเป็นเอกเลยนะของพวกเรานะฐานงานกสิกรรมนี่เป็นเอกเป็นเบอร์หนึ่ง อาหารเป็นหนึ่งในโลกนี่จะทำให้อยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุข นะก็เอาเบอร์หนึ่งของเราเลยนะเอาช่วยกันทำอย่างนี้แหละดี นะแล้วก็เอามาเขียนเป็นวิชาการ ทั้งในฐานงานทั้งในศีลศีลเด่นเป็นงานชาญวิชานะ อาจารย์ว่าของเราเอาแบบนี้แหละเรียนแบบนี้ นะ อันนี้วันเสาร์นี้วันนี้แหละนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ วันนี้นี่มีตอบคำถาม สดนะจากจิตอาสาทั่วโลกท่านใดสนใจก็เข้าไป นะจองคิวถามปัญหาสุขภาพได้ที่ไลน์ค่ายแพทย์วิถีธรรมออนไลน์ New Normal นะเอาเลยเข้าไปจองคิวกันได้เลย นะ เอามาดูข่าวทั่วไปกันบ้างมีอะไรบ้างวันนี้